Techsauce, sparking innovative thoughts. In-depth executive insight from leading companies on how to manage challenges of a rapidly changing world. This is Exec Insight.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Techsauce Podcast ในรายการ Exec Insight ค่ะ สำหรับทิศทางธุรกิจประกันภัยและสินเชื่อจะเป็นอย่างไรในสถานการณ์เศรษฐกิจเช่นนี้ ธุรกิจประกัน InsurTech จะมีทิศทางอย่างไรในอนาคต รวมไปถึงเรื่องของการทำ Digital Transformation ที่ต้องทำควบคู่ไปกับเรื่องของ Data ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การ Transform นั้นประสบความสำเร็จในองค์กร ใน episode นี้เราจะพาไปพูดคุยถึงเรื่องราวการเข้าสู่วงการประกันภัยของคุณฐากร ปิยพันธ์ ที่เปลี่ยนบทบาทจากฝั่งการเงินและธนาคาร เดินทางเข้าสู่วงการประกันภัย ในเรื่องราวของธุรกิจประกันและสินเชื่อ การทำ Digital Transformation ที่จะมีวิธีการปรับเปลี่ยนคนในองค์กรอย่างไรได้บ้างนะคะ รวมไปถึงเรื่องของคำแนะนำสำหรับผู้ที่เปลี่ยนสายงานหรือเปลี่ยนองค์กร อะไรเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การทำงานนั้นประสบความสำเร็จไม่ว่าอยู่ในองค์กรใดๆก็ตามนะคะ ไปติดตามทั้งหมดนี้ได้ในบทสัมภาษณ์ดังต่อไปนี้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มากนะคะที่สละเวลาค่ะมาให้แบ่งปันความรู้ให้กับเรานะคะทั้งที่ก็ทราบว่าน่าจะยุ่งมากๆเลยค่ะ
ครับผม อ่า สุดๆเลย
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะพี่เอ๋คะมีว่าหลายๆคนอยากจะทำความรู้จักทางบริษัททางเครือไทยโฮลดิ้งมากขึ้นอยากให้ช่วยเล่านิดนึงว่าตอนนี้ในเครือมีธุรกิจอะไรบ้างค่ะ
<laughs> ครับ อืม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  ครับ จริงๆชื่ออาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนะก็คือกลุ่มเครือไทยโฮลดิ้งก็เป็นกลุ่มธุรกิจภายใต้กลุ่มของ
ค่ะ
TCC Group อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งใน TCC Group ก็ยังมีไทยเบฟ
ค่ะ
มีBJC Big C มีทางด้านของ AWC ซึ่งทางด้านดูโรงแรมมี Frasers ฉะนั้นจริงๆกลุ่มตรงกลางเนี่ยจะเป็นกลุ่มธุรกิจประกันและการเงิน
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนก็อาจได้ยินในเครืออาคเนย์แต่ตอนนี้พอเราเข้าตลาดหุ้นก็มีการใช้ชื่อเครือไทยโฮลดิ้ง
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจทางการเงินแล้วก็ธุรกิจประกันนะครับภายใต้ของ TCC Group ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ ธุรกิจที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องของประกันภัยซึ่งก็คืออาคเนย์ประกันภัย อาคเนย์ประกันชีวิต
ค่ะ
แล้วเราก็มีบริษัทลูก ไทยประกันภัยอีกอันหนึ่งด้วยนะครับซึ่งก็เป็นคอธุรกิจที่ทำอยู่
อืม
แล้วในแง่ของฟากการเงินเนี่ยก็จะมีอาคเนย์แคปิตอล
ค่ะ
ซึ่งอาคเนย์แคปิตอลเนี่ยคือให้บริการรถเช่าแต่เป็นรถเช่าองค์กร
อืม
ซึ่งก็ใหญ่ที่สุดก็มีรถอยู่ประมาณ 22,000 24,000 คันอะไรพวกนี้ไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็เราตั้งลูกเล็กเด็กแดงของเราเพิ่งมาใหม่ ก็คืออาคเนย์มันนี่กับอาคเนย์มันนี่รีเทล
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นความหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำในเรื่องของธุรกิจเรื่องของสินเชื่อรายย่อยที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งรวมถึงสินเชื่อรถยนต์นะครับสินเชื่อจำนำทะเบียน
อืม
แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลทั่วไป แล้วจริงๆเราเปิด vertical ธุรกิจอีกอันนึง เราเรียกว่าเป็น wellness living ซึ่งจะทำในเรื่องของการ
อืม
ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของตัวที่อยู่อาศัย ซึ่งอาจจะได้ยินเหมือนแบบ senior living หรืออะไรประมาณนั้นด้วยคอนเซปต์อันนั้นก็จะเป็นธุรกิจอีก
ค่ะ
vertical หนึ่งที่กำลังดำเนินการวางแผน business model กันอยู่ว่าจะทำยังไงได้บ้าง
อืม
ฉะนั้นแกนธุรกิจหลักมันจะ complement ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
คือเรามีทั้งเรื่องของประกันภัยประกันชีวิตที่มีอยู่นะครับ เวลาจะซื้อสะสมทรัพย์มันก็จะกลายเป็นเรื่องของการวางแผนการเงิน
อืม
เวลาอายุมากขึ้นดูแลสุขภาพก็มาอยู่ vertical นี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาธุรกิจการเงินมันก็สนับสนุนในเรื่องของตัว ธุรกิจองค์กรนะครับของรายย่อยทั่วๆไป และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เพื่อสนับสนุนเรื่องของตัว กลุ่มธุรกิจของ TCC ไปด้วย เพราะอย่าลืมธุรกิจ
อืม
TCC ก็ต้องการเรื่องประกันต้องการทำเรื่องการเงินนู่นนี่นั่น ฉะนั้นตัวของเราเองก็สามารถเซิร์ฟธุรกิจในเครือ TCC Group ได้
ทั้งหมดเลย
แล้วเช่นเดียวกัน Open Market เราก็สามารถที่จะลงไปแข่งขันได้
ค่ะ
โดยใช้
ค่ะ
Synergy ของความเป็น TCC Group
อืม
Synergy ในฐานะที่แผงธุรกิจของในกลุ่มท่านประธานเจริญก็ใหญ่โตมโหฬารนะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของตัว Capital หรือในเรื่องของตัวศักยภาพพี่คิดว่าอันนั้นก็อาจจะสามารถทำให้เรา ขยายธุรกิจได้ ระดับหนึ่ง แต่เช่นเดียวกันเราก็จะพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้แข่งขันกับคู่แข่งอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะก่อนหน้านี้รู้จักพี่เอ๋อในมุมของเรียกว่ามือทองนะคะทางด้านธุรกิจทางด้านการเงินนะคะ
<laughs>
แล้วก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่บริษัทใหม่นี้เนี่ยทางคุณเจริญนะคะคาดหวังอะไรหรือว่ามีอะไรพูดคุยกับทางพี่เอ๋อว่าเอ้ยเนี่ยเข้ามาที่นี่เนี่ยบทบาทที่สำคัญที่จะต้อง transform หรือว่ามี
ครับ ครับ ครับ
mission อะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง
ผมคิดว่าทางท่านประธานแล้วก็ทางกลุ่มเองเนี่ยก็คงเห็นเหมือนกันว่าจริงๆสายธุรกิจทางด้านการเงินและประกันเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังสามารถเติบโตได้อยู่
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในฐานะที่อย่างประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ ถ้าถือว่าตัว penetration ของประกันต่อ ประชากรเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เพิ่งจะประมาณแบบ30กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ
ค่ะ อืม
งั้นถ้าคน70กว่าล้านคนเนี่ยอีกหลายสิบล้านคนที่ยังไม่มีตลาดนี้ก็ยังสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ แต่ในขณะเดียวกันคือกลุ่มธุรกิจทางการเงินน่ะมันอาจจะเหมาะกับธุรกิจในประเทศไทยที่เรามีอยู่ ดังนั้นท่านก็คงมองว่าทำยังไงที่จะสามารถต่อยอดของเครือของธุรกิจที่มันมีอยู่ ในการที่เราจะทำธุรกิจทางด้านการเงินที่แตกต่างไป
อืมค่ะ
แต่โดยที่ไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะเป็นธนาคารนะ
ค่ะ
ดังนั้นจริงๆแล้วเราอยากที่จะสามารถทำในเรื่องของการให้บริการทางการเงิน
อืม
ให้กับกลุ่มลูกค้าทั้งลูกค้าองค์กรแล้วก็ลูกค้ารายย่อยได้ นั่นคือเป็นหนึ่งใน direction ที่ท่านมองว่าแบบว่าอยากที่จะให้เราเข้ามาช่วยในการทำให้ transformation ของตัวเครือไทย หรือว่าอาคเนย์เดิมที่เป็นเฉพาะ heavyweight ทางด้านประกัน
อืม
แต่ด้วย direction อยากจะไปทางเนี้ยดังนั้นคุณฐากรในฐานะที่อยู่ในแวดวงการเงินมา
ค่ะ
และโดยเฉพาะสินเชื่อรายย่อยก็อาจจะถูกจริตนิดนึง ท่านก็เลยบอกว่าลองมาช่วยกันซิว่าเราจะสามารถทำให้การให้บริการทางการเงินที่แตกต่าง
อืม
ในรูปแบบที่ทางเครือไทยและอาคเนย์อยากให้มันเป็นเนี่ยจะทำได้ยังไงได้บ้าง
ค่ะ อืม
ซึ่งนั่นก็คือเป็นโจทย์หลักดีกว่า ซึ่งแน่นอนท่านก็คงหมายมั่นปั้นมือว่าอยากที่จะทำให้เรา scale up ได้ยังไงได้บ้าง การที่ 2 ก็คือว่าในฐานะที่ ระยะหลังๆ ผมดูแลในเรื่องของพวกดิจิทัลเรื่อง Data ซึ่งทุกท่านเข้าใจว่ามันเป็น
ค่ะ
core หลัก ของการทำธุรกิจในอนาคต ฉะนั้นแล้ว core ธุรกิจเดิมเองก็พร้อมที่จะต้อง transform ขึ้นไปเป็น ดิจิทัลให้ได้ทำ automation ให้ได้ทำในเรื่องของ Advanced Data Analytics อันนั้นก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะใช้ประสบการณ์และก็ความรู้ของเรามาช่วยสร้าง Foundation
ค่ะ
กับอีกประสบการณ์หนึ่งก็คือในเรื่องของการทำเรื่องของตัวสินเชื่อรายย่อยเผอิญว่ามันก็
อืม
เหมาะกันพอดี
ค่ะ
เราก็เลยมี 2 แกนที่จะต้องทำคือขยายธุรกิจใหม่ กับสร้าง Foundation ที่รองรับในการทำพวกดิจิทัลกับ
อืม
Data Transformation ได้
ค่ะทีนี้พอมาทัชเรื่องของสินเชื่อนะคะ
ครับ
มองว่าทิศทางอนาคตของธุรกิจสินเชื่อเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ
ตลอดระยะเวลาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย สินเชื่อรายย่อยโดยเฉพาะสินเชื่อส่วนบุคคลจำนำทะเบียนรถยนต์หรือบ้านหรืออะไรพวกนี้มันก็เติบโตตามเศรษฐกิจของธุรกิจของประเทศไทยที่มันมีอยู่ อย่างตัวของพวกสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยโดยปกติแล้วมันก็จะโตกว่า GDP ประมาณสัก 3 เท่า โตประมาณ 7-8% ต่อปีนะเวลามันเป็น cycle แย่ๆเนี่ยมันก็ยังเติบโตอยู่ รอบเดียวในช่วง 20 กว่าปีที่พี่ทำงานมาเนี่ยเฉพาะโควิดเท่านั้นเองนะ
อืม ค่ะ
ที่ทำให้การเติบโตสินเชื่อของสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยติดลบ
อืม
historical ที่ผ่านมาเนี่ยมันโตเป็น positive
ค่ะ
เลยยังไม่เคยมีน้ำท่วมสึนามิหรืออะไรพวกนี้ก็โตทั้งนั้นเลย
อืม
มีเฉพาะเรื่องของโควิดเท่านั้นเองฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อไอ้ตรงนี้มันผ่านมาแล้วผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะกลับไปเจริญเติบโต
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งที่ทำไมมันยังสามารถโตได้อยู่ก็คือว่ามันเป็นการเติบโตแต่มันเป็นการกดดันในเรื่องของสินเชื่อนอกระบบฉะนั้นถ้าเรายังเห็นเรื่องสินเชื่อนอกระบบอยู่แล้วเรายังเห็นผู้เล่นที่เอาเข้ามาในตลาดมาทำสินเชื่อจำนำทะเบียนทำนู่นทำนี่อะไรพวกนี้มันก็เป็นการช่วยไปผลักดัน ให้การเข้าถึงสินเชื่อในระบบเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมตลาดมันยังสามารถโตขึ้นได้อยู่
ค่ะ
และแน่นอนคือเวลาเรามองภาพเฉพาะในกรุงเทพหรือหัวเมืองใหญ่มันดูเหมือนการแข่งขันมัน แน่นแล้วนะซึ่งก็จริงแต่อย่าลืมนะประเทศมันมี70กว่าจังหวัดอะ
อืม ค่ะ
ไอ้จังหวัดอื่นๆที่ยังไปไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็ถึงจะเห็นแบบ นอกระบบก็ยังมีอยู่เรายังเห็น Captive Finance เรายังเห็นแบบตามห้องแถวจำนำทะเบียนสินเชื่ออย่างเงี้ยมันยังไปได้หมดฉะนั้นคือตลาดเนี่ยพี่เชื่อว่ามันยังเติบโตอยู่
อืมเยอะไปหมดเลย ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าเวลาเศรษฐกิจมันโตอย่างเงี้ยสินเชื่อมันจะโตด้วยอัตโนมัติ คือคนที่เอารถมาจำนำทะเบียนหรือคนที่มาขอสินเชื่อหลายคนที่เป็นลักษณะที่แบบเอาไปเพื่อต่อยอดธุรกิจนะ ฉันอยากมีความต้องการทางการเงินระยะสั้นฉันอยากจะไปขยายทำนู่นทำเนี่ยนั่นเป็นสาเหตุที่เศรษฐกิจมันโตมันพร้อมกับการเติบโตไปในเรื่องของสินเชื่อด้วยฉะนั้นพี่ก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าโควิดมันยัง
ค่ะ
ทรงๆอยู่ในลักษณะนี้แต่เดี๋ยวพอมันจัดการในเรื่องของตัว
อืม
NPL นโยบายเปิดประเทศวัคซีนมาเดี๋ยวเศรษฐกิจมันก็จะกลับไปหมุนเหมือนเดิมสินเชื่อมันก็จะกลับมาโตอีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะทีนี้มาฟากธุรกิจประกันบ้างค่ะพี่มองว่า
ครับ อืม
InsurTech ที่เราแบบเราเคยคุยเรื่องของ FinTech ใช่ไหมพอมาถึงเรื่อง
อ่าอืมอืมอืม
InsurTech ก็เป็นอนาคตเนาะที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจว่าเอ๊ะทิศทางบ้านเราจะเป็นยังไงเพราะว่า
อ่าอ่า ครับ
ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างเดียวแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของ regulator เนอะมีเรื่องของเอ๊ะ value proposition ที่เราจะให้ประโยชน์กับลูกค้ามันคืออะไรค่ะ
อ่า อืมอืม คือเรารู้เพราะเราเจอกันอยู่ในวงสาย tech มาตั้งแต่ 4-5 ปีก่อนเราจะเห็นว่า
<chuckles> ค่ะ
wave แรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของแทบจะเป็นการเงินดีกว่า
ค่ะ
ภาคธนาคารจะเป็น wave แรกๆในการทำ digital transformation 4-5 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ insurance เนี่ยมันก็ทรงมาตั้งนานแล้วแต่มันยังไม่ขยับมาสักทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งอันนี้พี่คิดว่าพอ wave แรกของธนาคารเนี่ยมันไปเยอะมากแล้วนะพี่คิดว่า wave ถัดไปเนี่ยมันก็เป็นอุตสาหกรรมด้านอื่นซึ่งแน่นอน insurance มันก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งที่มันทำมาฉะนั้นเราก็เริ่มเห็นการ ตั้งทรงของคปภ.เช่นเดียวกันว่าอยากจะทำอะไรบ้างก็จะเห็นท่านเลขาพูดบ่อยมีเรื่อง Sandbox เองทำในเรื่องของตัว InsurTech อยากทำเรื่องของตัว Pool ในเรื่องของ Insurance Bureau หรืออะไรพวกนี้พี่คิดว่ามันก็เริ่มมีแผนที่ทาง regulator อยากจะให้มันไปแต่ในขณะเดียวกันเวลาเราดู industry ของตัว Insurance เองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าถามพี่มันเป็น Big Data มากเลยนะ Digital Technology หรือ Data เนี่ยมัน complement แล้วมันควรจะต้องมาพร้อมกันพี่คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยไอ้ InsurTech เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการที่เรา เอาข้อมูลมาใช้ก่อน
ค่ะ
เอาข้อมูลมาเห็นว่ามันจะสามารถใช้อะไรได้เพื่อ improve ในเรื่องของตัว customer experience
อืม
หาโอกาสในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ใหม่หรือ product development ที่ตอบโจทย์จาก data ที่เราเห็น การที่ 3 ก็คือว่าการใช้เทคโนโลยีให้การเข้าถึงเนี่ยมันง่ายและมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนเทคโนโลยีด้านอื่นๆที่มันเริ่มเห็นอย่างในเมืองนอกเห็นเยอะๆแต่ยังไม่ได้เอาเข้ามาใช้กันเยอะในประเทศไทยอย่างเช่นแบบคือ insurance กับ blockchain นี่คือมันลงตัวกันนะ
มันลงตัว
หรืออย่างตัว IoT ซึ่งเราก็เห็นแบบไอ้ wearable device ซึ่งมันจะสามารถเก็บข้อมูล ซึ่งสองมวลนี้มันอาจจะมีผลในการที่จะทำให้การพัฒนาผลิตภัณฑ์และการ quote เบี้ยประกันเนี่ย reflect ตามความเสี่ยงของคนได้ดีขึ้น
ค่ะ
หรือถ้าเราล้ำไปนิดนึงเราเห็นพวกแบบ autonomous car ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเงี้ยอีกหน่อยคำถามคือรถมันไม่มีคนขับหรือมันรถมันวิ่งเองได้
อืม
ประกันจะ ประกันอะไรดีวะ ประกันตัวรถหรือประกัน autonomous technology ที่มันมีอยู่
อืมค่ะ
หรือแม้แต่รถ EV ประกันแยกชิ้นส่วนได้ไหมว่าระหว่างโครงสร้างรถกับประกัน แบตเตอรี่
อืม
ซึ่งมันก็จะเริ่มเห็นว่าเทคโนโลยีกับ InsurTech ที่มันเริ่มเข้ามาใน wave ลักษณะนี้เป็นไงบ้าง แล้วก็มาพร้อมกับเรื่องของพวก IoT กับ 5G ซึ่งมันจะแบบ speed up data เข้ามาเยอะๆนะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่เราเห็นพวก Foundation ของพวก eKYC
อืม
ที่แบงค์ใช้ก่อนในการเปิด บัญชีผ่าน mobile app ฉะนั้นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมันก็จะเห็นว่าซื้อประกัน แล้วจะ verify หรือ authent ลูกค้าได้ยังไงได้บ้าง ฉะนั้นเดี๋ยว eKYC ก็จะกลับมาใช้ในเรื่องของตัว
ประกันเหมือนกัน
ประกันเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ในภาพของ AI อย่างที่บอกก็คือว่า insurance มันเป็น Big Data มันเหมาะกับการใช้ AI มากเลย เช่นรถยนต์ ซึ่งเราต้องซื้ออย่างเงี้ยเราต้องถ่ายรูป เพราะนั้นเพื่อถ่ายรูปมาเพื่อให้คนมานั่งดูว่าแบบรถเก่ามีแผลหรือเปล่าทำไงได้บ้าง
ค่ะ อืม
ซึ่งไอ้พวก Computer Vision การทำ Image Recognition มันก็เป็นจริตของ AI ที่สามารถที่จะทำได้
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้เราไปก็คงเห็นมากขึ้นในการที่ทำยังไงที่จะใช้เรื่อง
อืม
AI มาช่วยในการเห็นภาพ แล้วไม่ต้องใช้คนดูมากนัก สามารถประเมินได้ว่าอันเนี้ยความเสี่ยงต่ำกลางสูง มีมูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่ อยู่ในวิสัยที่แบบ
ค่ะ
automate ได้เลยเปล่า ไม่ต้องคนมาต้องมาดูมาก แต่ถ้าอันเนี้ยเสียหายเยอะ
อืม
ประเมินความเสี่ยง ประเมินความเสียหายเยอะ ก็อาจจะใช้คนที่มี experience ดูนิดหนึ่งไอเนี้ยพี่คิดว่าเป็นแผงเทคโนโลยีที่
ค่ะ
layer แรกก่อนนะ จากประสบการณ์พี่ว่าเราจะค่อยๆเห็น development การใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาใช้ แต่อีกอันหนึ่งก็คือง่ายๆคือเรื่องของพวก online broker ที่จะเห็นแบบกราดเกลื่อนขึ้นมาเยอะนิดหนึ่งนั่นคือการเข้าถึงในโลกออนไลน์ของกลุ่มลูกค้าได้ยังไงได้บ้าง แต่อีก step หนึ่งที่เราอยากจะเห็นไอ้ตัวพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องของตัวการทำ dynamic pricing
ค่ะ
ซึ่ง ในเมื่อเราเห็นข้อมูลเยอะว่ามีอายุขนาดนี้ทำงานขนาดนี้บ้านอยู่ขนาดนี้ใน
อืม
historical แล้วไม่ค่อยเคลมมาก ต่อไปนี้ราคามันจะแตกต่างกับคนอื่นได้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
ซึ่งไอ้ตัวพวกนี้พี่คิดว่าindustry จะค่อยๆ ขยับตัว
อืม
ในเรื่องของการทำ dynamic pricing ใช่
ตามพฤติกรรมตาม personalize แต่ละคน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ทีนี้ มันมีความท้าทายเนื้อะหลากหลายแบบเนอะตั้งแต่เรื่องของเทคโนโลยีที่มันกำลังเข้ามาใหม่เทคโนโลยีก็เข้ามายังไม่พอคนก็ยังแบบต้องมานั่งรับ
อืม
up skill train กันใหม่ค่อนข้างเยอะค่ะพี่
อืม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 
พี่เอ๋มองว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยเราจะทำยังไงเพื่อให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะฝ่าเขาเรียกว่าฝ่าคลื่น
ครับ
disruption เราคุยกันไปเยอะแล้วจากหลากหลายอดีตที่ผ่านมาแต่ว่านี่ว่าเราก็ยังอยู่ใน moment ที่บ้านเราเนี่ยก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เราเรียนรู้กันอีกเยอะเราอยู่ถึงจุดตรงนั้นแล้วเราจะทำยังไงเพราะหลายๆองค์กรก็ยังเป็นช่วง
ใช่
transform กันหนักๆอยู่ค่ะ
ขอพูดบนมิติของกลุ่มเครือไทยที่พี่ดูแลกันแล้วกันในเครือของอาคเนย์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยพี่คิดว่าเผอิญว่าเรามาจาก
ค่ะ
wave แรกตอนที่เราทำที่ธนาคารมาก่อนนะ
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็มี learning curve ในการที่เรา
อืม
รู้ว่าถ้าจะไปเรื่องของ digital transformation เราต้องทำในเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
แน่นอนอันดับแรกตอน 4-5 ปีก่อนเราก็ต้องเริ่มจากพวกทัศนคติก่อนนะ
อืม <chuckles>
เริ่มจากวิธีคิดมันก็ไม่ได้ต้องถึงขั้นแบบพี่ต้องไปเริ่มจาก step ขั้นแรกตอนนี้กลิ่นอายของการเตรียมตัวของกลุ่มเครือไทยเองหรืออาคเนย์เดิมเนี่ยจริงๆแล้วก็ทำมาระดับหนึ่งแล้วยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้เขามีการเปิดบริษัททำ Data Analytics
อืม
ซึ่งพี่ก็ถือว่าโชคดีมากเพราะ ตอนที่พี่มี experience ตอนทำ Digital Transformation เนี่ย พี่ทำโดยที่พี่ทำ Data มาทีหลัง พอทำไประยะหนึ่งพี่ถึงรู้ว่าแบบว่าจริงๆแล้ว
อืม
Digital กับ Data มันต้องทำไป
พร้อมกัน
พร้อมกัน
ค่ะ
ซึ่ง พอมาทางนี้ปุ๊บแล้วปุ๊บเนี่ยพี่ก็รู้สึกดีใจตรงที่ว่าเขาทำ Data Foundation ไว้รองรับและเพียงแค่ Digital Transformation เรายังไม่ได้ทำอีก step หนึ่ง
อืม
ซึ่งเท่ากับว่าอันเนี้ยมันก็มีรูปทรงพอให้เราเห็นได้ว่าเขาก็เริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันจะต้องเริ่มทำ transform นะ
ค่ะ
และรวมไปถึงทางนี้ก็มีเปิดบริษัทที่ทำพวก Solution Delivery เราเรียกว่าบริษัท SOFIN เท่ากับว่าทางนี้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วฉันกำลังทำอะไรอยู่เพลินพี่มาอาจจะช่วยทำให้มันขับเคลื่อนได้แบบ
อืม
เร็วขึ้นนิดนึงเข้าใจทรงมากขึ้นแล้วก็เข้าใจความผิดพลาดในอดีตถ้าจะไม่เกิดขึ้นอีกทีควรจะต้องดำเนินการยังไงได้บ้างซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยหนึ่งเราเริ่มเห็น
ค่ะ
track ในการ พร้อมที่จะเข้าสู่ Digital Transformation ได้ยังไงได้บ้างแต่ในคือ readiness ขององค์กรและคนที่มันมีอยู่ซึ่งอันเนี้ยมันยังเป็นอีก step หนึ่งที่จะต้องทำในเรื่องของคนเองเนี่ยพี่คิดว่าเรื่อง up skill re skill เนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักที่จำเป็นที่จะต้องขมวดนิดนึงโดยที่บอกว่าอันเนี้ยอาจจะดูเริ่มช้าไปนิดนึง
อืม ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเพิ่งทำ foundation เพิ่งจะเปลี่ยนระบบอันนี้คนก็เอกจะเป็น step หนึ่งที่จะต้องเริ่มทำไปซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็เริ่มคุยกันเรื่องของตัว up skill re skill ละ ว่าระยะเนี้ยองค์ความรู้ที่คนในทีมที่จะต้องทำมันต้องมีอะไรบ้างอย่างเช่นอย่างทีม Marketing เนี้ย
ค่ะ
อันนั้นก็จะต้อง beef up ใหม่
อืม
กลับไปคุยในเรื่องของตัว Digital Marketing ซึ่ง Digital Marketing ระยะหลังเพียงที่พี่ไม่ได้ดู 4-5 ปีเนี่ย คือมันไปไกลมากเลยนะอันนี้ก็เป็นอีก skill set หนึ่งที่เราต้องทำอย่างคนในส่วนของ Operation เนี่ยก็ควรจะต้องเข้าใจแล้วแหละว่า tool เครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องใช้เพื่อให้เขาทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยจะต้องทำไงได้บ้างพี่เข้าใจว่าอีกประมาณสักปี 2 ปีเนี่ยเป็น step ของการที่การบ้านหนักๆของทีม HR
ค่ะ
การบริหารบุคคลเนี่ยว่าจะต้องทำ mapping ซึ่ง step ใหม่ที่จะต้องทำเนี่ยคือ Job description กันใหม่เลยนะ
อืม ค่ะ
ว่าฟังก์ชันที่ผ่านมาเนี่ยต้องเป็นไงบ้าง และอันไหนบ้างที่มันจะมีผลกระทบเมื่อเวลาเราเอา automation มาลง
อืมค่ะทีนี้มาเจาะที่ตัวพี่เอ๋อมากขึ้นนิดนึงค่ะแล้วก็เผื่อจะเป็นคำแนะนำให้กับท่านอื่นๆด้วยก็คือพอเราย้าย
ครับ
environment เข้ามาใหม่เนอะเราเข้ามาทำงานที่ใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวอะไรค่อนข้างเยอะพอสมควรนะพี่เอ๋อแล้วถ้าอยากจะให้คำแนะนำกับคนอื่นๆที่กำลังแบบเข้าไปที่ทำงานใหม่
ครับ ครับ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับโอ้คนในทีมงานรวมถึงบอร์ดด้วยเนี่ยเราทำอย่างไรบ้างคะ
โอ้ ครับครับครับ พี่ว่าอันดับแรกเนี่ยต้องไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆที่เรามีอยู่นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จำเป็นที่จะต้องคิดเสมอว่าเรามาเนี่ยเพื่อเรียนรู้ฉะนั้น ไอ้ wording ที่เรามักจะได้ยินบ่อยก็คือว่า unlearn แล้วก็ relearn
ค่ะ
ฉะนั้น เรามาอาจจะมาพร้อมจาก experience เรามาอาจจะมีความเข้าใจในโลกธุรกิจรูปแบบหนึ่งที่เอามา แต่ไม่ได้บอกนะแล้วมันไม่มีอะไรการันตีด้วยนะ ว่าความสำเร็จที่เคยทำในอดีตเวลามาที่ใหม่แล้วมันจะ work นะ
อืม
เพราะนั้นเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราต้องปรับตัวเยอะพอสมควรเราต้องทำตัวเราให้ flexible นะ
ค่ะ
จะมายึดติดว่าแบบคราวที่แล้วทำมาได้แล้ว สบายมากเอาบอกเลยนะ
อืม
chance ในการที่มันจะไม่ work เนี่ยมันสูงมากเลยนะเพราะอย่าลืมว่าที่ใหม่ทุกที่ที่เราไปเนี่ยมันมี culture มันมีรูปแบบการทำงานหรือมันมี environment บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่มีทางที่ไหนมันจะเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราไปปุ๊บเนี่ยมี2อย่าง blend in หรือ change
อืม
แต่ต้องถามให้ได้ว่าแบบ blend in ไปแล้วเราได้ประโยชน์อะไรในการที่เราจะทำให้มันดีขึ้น
ค่ะ
หรือว่า change เนี่ยเรามั่นใจได้ยังไงว่ามันจะไปในทิศทางที่เราอยากให้มันเป็นฉะนั้นง่ายๆดีกว่า be flexible
ค่ะ
อย่ายึดติดฉะนั้น unlearn แล้วก็ relearn ไปใหม่ๆแล้วท้ายที่สุดเราก็ต้อง continue ที่จะ learn ไปด้วยนะเพราะว่าสิ่งใหม่ๆที่มันจะมาเนี่ยมันเป็นความรู้ใหม่ๆที่เราจำเป็นที่จะต้องเอาเข้ามา ใช้อยู่ตลอดทุกครั้งที่เราเปลี่ยน environment อย่ายึดติด
อืม
แล้วก็พยายามทำให้การทำงานมันเป็นเรื่องสนุกดีกว่า มันอยู่ในจุดที่ทุกๆองค์กรหลังจากโควิด มันต้องทำ transformation
อืม
เพราะนั้นมันจะต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างที่จำเป็นจะต้องไป เพราะนั้นอันเนี้ยก็อาจจะเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าแบบถ้าให้เปลี่ยนหรือใครคิดจะเปลี่ยนงานหรือได้โอกาสในการไปทำที่ใหม่ๆเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นประสบการณ์ตรงจาก4เดือนที่
ค่ะ <chuckles>
อยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็สะสมพลังเยอะๆนิดนึง
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเรามาในฐานะที่ต้องเปลี่ยนแปลงองค์กรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึง
อืม
แล้วก็ต้องลงลุกหนักนิดหนึ่งที่จะต้องทำแล้วก็ดีที่สุดคือ
ค่ะ
สร้างการสื่อสารให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเนื่องจากว่าองค์กรจะเคลื่อนตัว
อืม
ทั้งกองทัพไปเนี่ยการสื่อสารมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะพี่ก็เลยมักจะพูดเสมอว่า
ค่ะ
ฐานะในผู้นำที่อยู่ในองค์กรฉะนั้นสื่อสารรับฟังแก้ปัญหาให้กำลังใจเป็น 4คำแนะนำจากประสบการณ์พี่มันใช้ได้ประโยชน์ทุกครั้งแล้วละกัน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วการแบ่งเวลาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะคะตอนนี้ทำอย่างไรบ้างอ่านหนังสือหรือ
ยังอ่านหนังสืออยู่
ค่ะ
ถึงแม้ว่า speed ในการอ่านอาจจะได้น้อยลงแต่ก็พยายาม
ค่ะ
ปีหนึ่งนี่ก็อาจจะประมาณสักแบบ 40-50 เล่มที่อยากจะพยายามทำให้ได้นั่นเป็นมิติหนึ่งในการหาความรู้ใหม่ๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พวกอ่านแพลตฟอร์มทั้งหลายแหละหรืออะไรพวกนี้อย่าง Techsauce เองหรืออะไรพวกนี้พี่คิดว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ได้องค์ความรู้
ค่ะ
ระยะหลังมาใหม่ก็ Clubhouse นะอันนั้นก็พาเสียสติอยู่สัก
ค่ะ
2-3 อาทิตย์แต่ตอนนี้ชักเริ่มโอเคแล้วเข้าใจได้ว่าพี่คิดว่าเนี่ยมันเป็นโลกใหม่ๆที่เราเองก็ต้องเปิดรับไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเพียงแค่หยุดเฉยๆเนี่ยเราก็
ค่ะ
ล้าหลังแล้วนะ
ค่ะ
อีกอันนึงที่พี่คิดว่าจะได้ความรู้มากขึ้นเนี่ยก็คือใช้เวลา ออกนอกออฟฟิศนิดนึง เพื่อไปเจอลูกค้าเพื่อไปเจอกับคู่ค้าหรือพันธมิตรของเราให้ได้
อืม ค่ะ
เพราะบางทีปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ในออฟฟิศนะหรือว่าโอกาสก็ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในออฟฟิศนั้นเองบางทีถ้าเราได้สามารถมีเวลาออกไปเจอลูกค้าออกไปเจอ partner ออกไปเห็นว่าแบบ อะไรที่มันเกิดขึ้นในโลกภายนอกมากเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถหาเจอในสิ่งที่เราแบบ กำลังพยายาม
อืม
หาอยู่
ค่ะ
ไอ้ตัวพวกนั้นน่าจะเป็นวิธีการใช้เวลาที่พี่คิดว่าน่าจะ มีประโยชน์มากครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องความรู้เนอะแต่เรื่องอีกอันหนึงก็คือเรื่องแบบ mental ถ้าเกิดสมมติเราเผชิญกับความท้าทายหรือความเครียดเข้ามาเนี่ยเราจัดการอารมณ์ตัวเราจัดการบริหารเราอย่างไรบ้างคะ
ครับ ผ่านมาหลายรอบหลายสิบปีหลายอะไรพวกนี้ไปคราวนี้มันอาจจะมี
ค่ะ
เกราะป้องกัน ตัวเราเองนิดนึงฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยพี่คิดว่าตอนเรา
ค่ะ
สติยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เราก็จะมี mental breakdown ได้บ่อยเช่นเดียวกันเพราะเราไม่รู้จักที่จะรับและไม่รับ อะไรเข้าหาตัวเราเองระยะหลังพี่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้เครียดมากฉะนั้นมันต้องมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
จะรับไอ้สิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรนะ
ค่ะ
แล้วก็คือ เราไม่ได้แก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในวันนี้เช่นเดียวกันฉะนั้นมันต้องมีจุดที่เรารู้สึกว่าเรา switch off มันนิดหนึ่งแก้วันนี้ไม่ได้นั้นก็ปิดสวิตช์มันซะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยกลับมา ดูกับมันใหม่
ค่ะ
ฉะนั้นหลายครั้งที่พี่คิดว่าเราต้องออกจากจุดเวลาเรา step out ออกมาเวลาเรามองกลับเข้าไปอีกทีนึงเนี่ยเราอาจจะเห็นก็ได้ในสิ่งที่เราไม่เห็นแต่บางทีถ้าเรารู้สึกวนเวียนอยู่นั้นแล้วคิดไม่ออกสักทีเนี่ยทางที่ดีที่สุดเอาตัวมันออกมาดีกว่า
อืม จะรอมา
เก่งอันนึงคือ ต้องอย่าไปเครียดกับมันนะ คือปัญหามันมีไว้ให้แก้แต่ไม่ได้มีไว้ให้แบบเครียดกับมัน
ค่ะ
ฉะนั้นขึ้นอยู่ว่าเราคิดว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยมันดีที่สุดแล้วหรือยังพี่ไม่ได้คาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง perfect แค่นั้นเองแต่พี่คาดหวังอยู่เสมอว่ามันจะต้อง
อืม
improve ให้ดีขึ้น แล้วค่อยๆดีขึ้นหรือว่าดีขึ้นอยู่ต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าแบบโอเคกับมันแต่ไม่ใช่แบบว่าบางคนหวังเป็นแบบ perfectionist อ่ะอันนั้นมันจะยิ่งทำให้ก่อให้เกิดความกดดันใช่
เราเครียดมากขึ้น
แล้วพี่ไม่ชอบในการ ทำงานบน working environment ที่มัน intense อ่ะแล้วหลายครั้งพี่คิดว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า beef up หรือว่าแบบว่ากดดันเยอะๆแล้วมันถึงจะได้เนื้อได้หนังแต่ความรู้สึกของพี่เวลาคนกดดันมากๆเนี่ย มันน้อยครั้งมากที่มันจะได้แจ็คพอตคือได้ของขึ้นมา เหมือนอย่างเช่นแบบไฟลนก้นแล้วเราถึงจะทำงานเสร็จ
ค่ะ
อันนั้นมันเป็นแบบนึงแต่การทำงานภายใต้ภาวะการกดดันเนี่ยไม่ได้บอกว่าทุกครั้งมันจะได้ output ที่ดีนะ
อืม
แต่พี่มีความรู้สึกว่าการทำงานภายใต้ environment ที่มัน fun มันสร้าง
ค่ะ
energetic มันสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ย ในประสบการณ์พี่เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาในการสร้าง environment นี้แต่พี่คิดว่า output มันได้ดีกว่า
อืม
ฉะนั้นถ้าถามพี่พี่จะไม่ค่อยพยายามทำให้การทำงานมันรู้สึก intense แต่พี่อยากทำงานให้มันรู้สึกสนุก แล้วสร้าง
ค่ะ
environment ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราอยากได้นัก แต่มันเวลาลองรันแล้วพี่เชื่อว่ามันอาจจะดีกว่าสำหรับพี่
อืม ค่ะสุดท้ายพี่เอ๋อหลังจากนี้เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในเครือไทยโฮลดิ้งบ้างอยากจะให้พี่เอ๋อช่วยแชร์หน่อย
จริงๆเรามาในจุดที่เราคิดว่า ประสบการณ์กับความรู้ของเราในส่วนไม่ว่าจะเป็น consumer finance เรื่องดิจิทัลเนี่ยน่าจะมาตรงกับโจทย์ที่ทางกลุ่มเครือไทยโฮลดิ้งกับทางอาคเนย์เนี่ยอยากให้เรามาช่วยทำฉะนั้น
ค่ะ
เราคงเห็นอันดับแรกคือถ้าเป็น core ธุรกิจเดิมของ Insurance คงน่าจะเห็นการทำ InsurTech คงน่าจะเห็นการทำ Digital Transformation ของกลุ่มธุรกิจประกันภัย ฉะนั้นเดี๋ยวคงได้เห็นแล้วก็รวมไปถึงอาจจะเห็นการทำ
ค่ะ
rebranding ของอาคเนย์เร็วๆนี้ก็แล้วกันนะครับว่ากลิ่นอายที่เราอยากจะเห็นอาคเนย์มันสดใสมากขึ้น
อืม ค่ะ
energetic fun จะออกมาเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งกับการที่ใช้เทคโนโลยีกับ Data เพื่อไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งอันนี้พี่คิดว่าคงจะเห็นใน layer นี้ แต่ในแผงของประสบการณ์ตรงในเรื่องของตัว consumer finance อันนี้ต้องยอมรับก่อนว่ายังอยู่ในจุดที่พี่กำลังต้องหาโมเดลที่มันถูกจริตกับองค์กรนี้
อืม
และมันถูกจริตกับตลาดในปัจจุบัน คือตอนนี้มันมาช้าแล้วตลาดมันไปไกลมากแล้วคือแบบโหคนแต่ละเจ้ามีสาขาเป็นพันเป็นแบบหมื่น แล้วก็หลายอันเนี่ยมันมีเจ้าภาพไปหมดแล้วฉะนั้นการเติบโตไปโดยกิน
ค่ะ
Market Share ทีละเล็กเนี่ย อาจจะไม่ใช่ approach ที่เราอยากจะให้เห็น
อืม
ฉะนั้น เหมือนดังตอนที่แถลงข่าวไปก็คือว่าเราคงดูว่าแบบ1 organic growth strategy ของเราคืออะไร อันที่ 2 ก็คือว่า inorganic อันนั้นคือทำยังไงที่เราจะ โตให้เร็วขึ้นนิดหนึ่ง ฉะนั้นแผงในเรื่องของการทำตัว consumer finance หรือ consumer lending เนี่ยเราทำทั้งแผงที่เรียกว่าเป็นทั้ง รถยนต์ แล้วก็เป็นแผงที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล แต่เราอยากจะใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
และ Data เป็นตัวสร้างความเปลี่ยนแปลง แล้วการที่เรามาที่หลังเนี่ยเราอาจจะต้องหาสิ่งแตกต่าง
อืม
ซึ่งแน่นอนเราเริ่มเห็นแล้ว platform base การเป็นพันธมิตรกับแพลตฟอร์ม การทำเรื่องของตัว information based lending
ค่ะ
การที่เราจะใช้เครือข่ายของกลุ่ม TCC
อืม
ที่เราเห็นทั้งไทยเบฟ BJC Big C หรืออะไรพวกนี้เราจะสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างความแตกต่าง
ค่ะ
ในการที่เราจะทำ consumer finance ออกไปในมิติอื่นได้ยังไง อันนี้ก็ฝากไว้ก่อน ช่วงนี้เราตกลงกับทางทีมผู้บริหารว่าขอสร้าง foundation ที่ดีเนี่ยจะช่วยสามารถทำให้เราเดินได้เร็วและวิ่งได้เร็วดีกว่า
ค่ะ
แต่ without foundation ที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราเดินถอยหลังด้วยซ้ำไป ไม่ใช่เดินช้านะ
อืม
มันจะทำให้เราเดินถอยหลังฉะนั้น
ค่ะ
รอบนี้เป็นรอบของการสร้าง foundation ก่อน
Foundation
เพื่อให้เราเตรียมความพร้อมเรื่องของ digital transformation ได้เร็ว แล้วถ้าเราสามารถ ramp up ตัวนี้ได้เร็วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเดินทีละ step เหมือนคนอื่นเขาไว้
ค่ะ
แต่จะออกมาเป็นหน้าตายังไงบ้าง
แบบก้าวกระโดดเลยก็ได้อืม
ต้องรอลุ้นกันนิดหนึ่งว่าหน้าตาสิ่งเหล่านั้นจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามแน่นอนค่ะค่ะขอบพระคุณพี่เอ๋มากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะค่ะ
ครับผม ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงาน Techsauce ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
Techsauce, sparking innovative thoughts.